สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC นิลุย ชาแนลนะจ๊ะมื้อนี้นิลุยพามาไฮ่มานามาท่งมาท่าคือเก่าพี่น้อง เป็นหยังคือพามาไฮ่มานาตามคำเรียกร้องของ FC นิลุยค่ะ ว่าศาลาสิแล้วยามใด และกะศาลาแล้วละบ่อัปเดตให้เบิ่งแหน่เด้อ ศาลาบ้านสวนเป็นจังใดแน่จังซี่นะพี่น้อง ก่อนจะไปศาลา มีดอกไม้ปลูกไว้มื้อนั้นพี่น้อง จักสิติดจักสิตายบ่ทันได้เอาฝุ่นมาใส่ เดี๋ยวสิพาถ่ายเบิ่งศาลาแล้วจังสิมาหดดอกไม้ค่ะ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งศาลากันก่อน มาเบิ่งศาลาพี่น้อง นี่ก็เป็นเสาที่จะเอาไว้เฮ็ดครัว เฮ็ดครัวและเฮ็ดหม่องกินข้าวนะคะ สิเฮ็ดนี่ต่อไป แล้วก็พามาเบิ่งอัปเดตบ้านสวนไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นสะพาน สะพานจะย่างไปศาลาริมน้ำนะคะ แอนแอน เป็นจังไดพี่น้อง สวยบ่ ต่อไปก็สิปลูกข้าว ก็สิมีน้ำมีหยัง ก็สิเอาปลามาลงเลี้ยง ก็สิ ถ้ามีสีเขียว มีข้าวสีเขียว มีน้ำ มีปลา ก็สิงามกว่านี้อยู่พี่น้อง แต่ตอนนี้นั่นยังบ่ทันได้มีสีเขียว บ่ทันได้มีท่งนา มันก็เลยยังบ่ทันได้งามปานใด แต่ว่านี่คือเป็นรูปร่างศาลา เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ มา
ตกใจซะเนาะ
โอ๊ย โอ๊ย
นั่นกูว่า
นี่เป็นศาลาพี่น้อง หม่องนั่ง แบบเย็นสบายพี่น้อง ถามมาบรรยากาศดีไหม คือบรรยากาศนำท่งนานี่เป็นบรรยากาศที่ยุ้ยนี่มักแฮง เป็นหยังคือมักบรรยากาศแบบนี้ เพราะว่าบรรยากาศแบบนี้มันบริสุทธิ์พี่น้อง สามารถที่จะสูดได้เต็มปอดจังซี่นะ นี่เป็นศาลาค่ะ มีม้านั่งสองฝั่งข้าง แล้วก็จะมีซานแดดค่ะ เดี๋ยวให้สิให้โชเฟอร์ต้อมทาสี เพราะว่าจ้างนะบ่ได้รวมทาสี สิให้โชเฟอร์ต้อมเอาสี
ก็เอิ้นโชเฟอร์ต้อมเฮาเนาะ
โอ้น สิให้อันต้อมเอาไม้มาทา เอาสีมาทาไม้
เอิ้นผัวบ่ได้บ่ เอิ้นเขาว่ามีผัวบ่
เออ สิให้ผัวซั่นน่ะ สิให้ผัวเอาสีมาทาไม้ค่ะ เพื่อกันไหม้ มันสีสวยๆ นำ กันมอดมากิน กันเนื้อไหม้จังซี่นะค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งซานแดด อันนี้ก็สิเป็นซาน
แคทวอล์กตัวนี้ จะแคทวอล์กบ่ ตกใจไปเมียนหลาย แห้งเฒ่า
โอ้ย
ไม่มีนเลยคิดไว้ก่อนเนี่ย
เอาก็เดินแบบเดินมาตะผุ่นไง แล้วก็มาฟูเทิร์นนี่จัง
ไปกลับไปใหม่บัดนี้
โอ้ย นี่ก็เป็นซานพี่น้อง ซานตัวนี้บ่มีขัน บ่มีอ้อม บ่มีหยัง บ่มีการขันการอ้อม เพราะว่าซานตัวนี้ปล่อยไว้เป็นซานแดดเลยค่ะ สามารถนี่ล่ะ ยามแบบว่าแดดเบิดจังซี่ล่ะ เฮามานั่งได้ คือเมื่อวานอยู่มาไลฟ์สดเป็นบ่ ก็ไลฟ์สดอยู่ซานแดดนี่ล่ะ แบบว่า มัน perfect มาก คือแบบว่ามันเย็นดีอีหลีพี่น้อง มันเย็นดีมาก คือมีศาลามีอย่างแล้วสินะศาลานี่เฮาก็สามารถที่จะว่ากลางคืนเฮาก็มานั่งเล่นอยู่นี่ได้ หรือบอกอะจะหาข้าวหาหยังมากิน อยู่ในนี่ก็ได้ แล้วก็หมู่พวก เพื่อนฝูงมาเขาก็สามารถสิมากินข้าวอยู่นี่ก็ได้จังซี่นะ เพราะว่าถ้าเวลามันมีน้ำแล้ว มันมีข้าวสีเขียวๆแล้ว มันอากาศมันก็สิเย็นกว่านี้เนาะพี่น้อง ลมมันก็สิพัดความเย็นขึ้นมาบ่แต่ตอนนี้มันบ่ทันได้เย็น เพราะว่า มันบ่ทันมีน้ำบ่มีหยังมันก็เลยบ่ทันเย็น แต่ต่อไปมันเย็นแล้ว มันมีน้ำแล้วมันก็สิเย็นขึ้นมากกว่านี้จังซี่นะค่ะ
รอบข้างด้วยวัน
รอบข้าง
นี่ให้หน้าก็สิปลูกนี่แหละ
ให้หน้านี่ ความคิดของยุ้ย กะสิเฮ็ดนาข้าว เฮ็ดนาข้าวแล้วมันบ่ ยามแล้งมากะสิปลูกปอเทืองว่าเขาจะเอาเอิ้นปอเทืองบ่ปอเทืองบ่ดอกเหลืองๆกะสิปลูกปอเทืองพี่น้อง กะสิเป็นสีเหลือง ตอนยามเฮ็ดข้าวกะสิสีเขียวหมานพ่อเฮ็ดอันนี้แล้วกับปอเทืองมาใส่กะสิเป็นสีเหลือง แต่คิดเบิ่งอยู่ว่า ถ้าสมมุติว่าน้ำเฮาเท้าขาดน้ำแล้วอากาศมันร้อนหลายแล้วก็ปีถัดไปคาดว่าสิจกลงฟังอ้อมอ้อมสิจงไว้ตะหม่องนี้สิจกอ้อมเลย สิให้มันเป็นน้องสา แล้วก็สิเลี้ยงปลาปลูกบัวไปเลยจังซี่นะค่ะ ถ้าสมมุติว่ามันฮ้อนจริงๆจังซี่นะเฮาลองเบิ่งก่อนว่ามันสิฮ้อนหรือมันสิเย็นส่ำใดจังซี่นะเฮาลองวัด เบิ่งซะก่อนว่ามันสิได้ประมาณส่ำใดจังซี่นะค่ะ ก็เลิศอยู่นะคะ บ้านสวนฝั่งนี้ก็จะปลูกต้นมะพร้าวนะคะ
ไม่ขึ้นเรียนบ่
ต้นมะพร้าวไว้หัวขึ้นเลนกับสกีมาเลน
ด้วย
กะสิเป็นประมาณวิวต้นมะพร้าวเรียงแล้วก็สิต้นมะฮวงกับสิปลูกฟังแล้วฟังทั้งผุนเนาะสิเป็นมะฮวงกับมะพร้าวมันบ่แล้วก็ฟังทั้งพี่ฟังมาทั้งห้าวก็สิปลูกดอกทางแต่ว่างเลี้ยงคือกัน
ทางตะวัง
ท่านตะวันค่ะก็สิเลี้ยงสวยแบบสวยเหมือนกันนะคะวางแผนไว้พี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้ประมาณซ้ำใดล่ะแต่ว่านี่คือความฝันของเฮาก็คืบหน้ามาแล้วคือศาลา หลังนี่กันแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เบิดค่าไม้ก็ไม้เจ้าของเนาะค่าสร้างค่าซื้ออุปกรณ์ เบ็ดเสร็จแล้วเบิดประมาณเกือบแสนพี่น้อง ประมาณ7-8 หมื่น เกือบแสนหนึ่ง หลังนี้นะคะ เกือบ100,000 บาท พี่น้องบ่แม่นเบิดหน่อยเด้แต่ว่ากับมันก็เป็นความสุขของเฮาเนาะคือเฮามีเงินทุนซ้ำใดเฮาก็คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮาบ่ได้ฟ้าวจังซี่นะค่ะพี่น้อง มื้ออื่นก็สั่งสิ่งสามาแล้ว ความหมายคือของนิลุยนะว่า ความหมายของนิลุยว่า สิเฮ็ดซิ่งซ่าเนาะสิเอาไม้ไผ่มาเฮ็ดขึ้นนี่ แล้วก็เฮ็ดนี่แล้วก็สิเฮ็ดซิ่งซ่าลงนี่แม่นบ่บานบัดที่นี่ เขาบ่ฮู้ว่า มันสิเป็นรูปแบบใดก็เลยไปสั่งมาแล้วสั่งเป็นซิ่งซ่าใหม่เป็นแบบขาตั้งใหม่มา สิมาตั้งจึกนี่แล้วก็นั่ง อวยเล่นเลย
ตกอุบลุงหุ่นบัน
ฮะ
ตกอุบลุงหุ่นให้น้ำมัน
โอ้ยสิตกกูเป็นหยังล่ะ อันนี้แหละค่ะ กะสิเอาสาราเอาสิ่งสามานี่ตั้งนี่กะสิประมาณฮอดนี่ละมั้ง เขากะสิมานั่งเล่นกลวยเล่นอยู่นี่
จักบาทบาทคู่ทำบ่ยัง
ถ่ายรูปถ่ายหยังฮะ
แบบยื่นไปบ้านนะ เข้าห้องน้ำ
แบบนี้เพื่อนไปพอแต่ว่าเป็นไม้เขาจะว่าเป็นไม้กันเก่าไม้เหลืองๆมันจะทนต่ออัน ฝนมาสั่นเพิ่นว่า
โอ้เขาอยากขายเพราะว่า
เพราะว่ามันก็ขยับย้ายได้ขยับขยายได้คือว่าเฮาย่อได้ยามฝนเฮาย่านพังเฮาก็ย่อเข้าห่ม
ไปดูยอดเหรียญประเด็นเนาะมันของเบาๆไป
เอามาได้หนักปานใด
ย่อเบิ่งระเบียน
ไม้สามต้นหนึ่ง
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วไม้สามต้นหนึ่ง
เออเบาหลายสามต้นแม่เลย ไปย่อเหรียญแน่
ไก่ผัวย่อตัวเนาะย่อนั่นมากกับย่อนี่ย่อเขามาไว้นี่ไก่ผัวย่อเขาห่ม
บ่เฒ่าตายโซ่ตายย้อนย่อมานี่แหละ บ่เฒ่าตายแท้ละ โซ่ตายย้อนย่อกลับไปกลับมาฝนตกแล่นออกแล่นเข้าอยู่นี่โซ่ตายรถ หัว
ย่ามัน
เป็นแผนมันบ่นี่
บ่แม่นบ่ได้เป็นแผนหมายถึงว่าย่ามฝนมาถ้าเฮาย่านมันพังเฮาก็ย่อเขาห่มไว้
ย่อใส่กันบ่ได้บ่
ย่ามมันเบิดฝนแล้วเฮาก็ยังย่อออกมา
ย่อใส่กัน
ฮะ
ย่อใส่กันได้หัวย่อผู้เดียวแม่นล่ะ
กับผัวย่อได้ก็ย่อ ย่อบ่ได้ก็เอิ้นเมียมาย่อซอยก็สิมาย่อซอยอยู่นี่ล่ะ
โซ่ตายย้อนแบก
บ่ตายดอก
หาย่อเขาย่อออกอยู่นี่
อย่าสิย่านตายปานนั้น
สามต้นพุ่นนี่
เกิดมาชาติเดียวตายก็ตายถิ่มคือเก่านั่นล่ะ
เออบ่เฮ็ดสมไว้ดอก กระเทยเฒ่า หมุนลงตกตายก่อนบ่หัว
ไปสั่ง แล้วก็รอตอนนี้ก็คือรอเฮาจะ เฮ็ดบ้านหลังที่อยู่เองแล้วก็ครัวแล้วก็รอบ้าน นอกดาว ของพ่อปู่
ตูบตูบตูบ
นอกดาวบ้านนอกดาวของปู่สิสั่งมาตั้งไว้จังซี่นะพี่น้องตอนนี้นะสั่งไปแล้วได้ประมาณเกือบเดือนแล้วล่ะเพิ่นบอกว่า2เดือนจะได้อาจจะได้เดือนหน้าหรือว่าจะพยายามฝ่าวเฮ็ดให้มัน แล้วเดือน8เดือน8ออกใหม่บ้านเฮาเดือน8ออกใหม่เดือนนี้เดือนหยัง เดือน7ออกใหม่เดี๋ยวนี้เดือน8ออกใหม่ก็สิประมาณปลายเดือนมิถุนาคิดว่าปลายเดือนมิถุนาอยากจะขึ้นบ้านใหม่อยู่ก่อนเข้าพรรษาพี่น้องเพราะว่าถ้าเข้าพรรษาไปแล้วถ้านั่นได้อยู่ปู่นั่นได้มาอยู่นำก็สิเป็นห่วงเพิ่นก็เลยว่าสิฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้วสิขึ้นก่อนเข้าพรรษาสิเอาปู่มาอยู่นำเพราะในพรรษาเฮาก็บ่มีงานออกลำอยู่แล้วบ่ก็เป็นหน้าฝนหน้าหยังสินะเฮาก็เอาปู่มาอยู่นำสินะก็สิได้เฮ็ดแนวอยากแนวกินให้ปู่กินหรือว่าปู่สิเฮ็ดให้ข้อยกินบ่จักล่ะ <laughs> ตื่นสวยปู่หนึ่งข้าวให้ลูกไผ่กินบ่จักล่ะ จังซี่ค่ะเพราะว่าที่รีบเฮ็ดนี่เพราะว่าอยากให้มันแล้วก่อนเข้าพรรษา ก็สิได้เอาปู่มาอยู่นำนี่ล่ะค่ะณตอนนี้กะ ขั้นแรกกะศาลา ท่าน้ำศาลากลางน้ำก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอเบิงความคืบหน้าต่อไปของนิลุยชาแนล ว่า สีได้อีหยังต่อไปอีหยังสีแล้วต่อไปในขันต่อไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยว อันนี้เป็นอย่างคือเฮ็ดสะพานยาวบ่กระเทยพี่น้อง ความเป็นกระเทยมันบ่ ก็ต้องคิดว่ามันเป็นแคทวอล์กทุกที่ที่เราเดินคือแคทวอล์กใช่ไหม
เนาะ
ความเป็นกระเทยเนาะถึงสิยุ่ยสิสวยแบบคือผู้หญิงแต่ว่ายุ่ยก็ยังเป็นกระเทยอยู่จังสินะก็ต้องแบบว่า
แต่ไผว่าคือผู้หญิงโอ้ย
มีการเดินบงเดินแบบเอาไว้เดินบงเดินแบบจังสินะเดี๋ยวจะเดินแบบให้เบิ่งรออยู่นี่เด้อมือกล้อง
ลมตายเด้อแห่งเฒ่า ที่หักก่อนย่างไปย่างมาอีกแล้วนี่
เอานับนับ
มาหนึ่งสองสาม โอ้ยเนาะเถยเท้าลมตายหมุนมัน พ่วนคือบ่มเพิ่นยาวให้เนาะ
หมายเลข16นางสาวนิลุยชาแนลค่ะ
คือห่างไกลทรงผม
โอ้ย คือว่าพี่น้องเดินแบบ
คืออย่างนี้คือผมเพิ่นยาวเพิ่นเริ่มตัดผมบ่เพิ่นน่ะ บาดโอ้ยกระเทยเฒ่า
โอ้ยไม่ได้เท่า แค่นี้ล่ะพี่น้อง เอาไว้ซ้ำนี่ เดี๋ยวต่อไปพี่น้องมาติดตามเบิงวานิลุยชาแนลความสำเร็จของบ้านสวนสิ มีอีหยังเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่โปรดติดตามช่องนิลุยชาแนลกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ
เอา ก็ให้ไปพาพี่น้องไปหดสวนกลับไปเห็นไหม บอก
บอหดสีโฮดเองบอไทยให้เบิงแค่นี้ล่ะค่ะ
เอา
บ๊ายบาย
ทำไรอยู่บ่